พี่หนุ่มวันนี้ได้รางวัลอะไรกันบ้างคะเริ่มจากฝั่งก่อนก็ได้
ครับผมพวกเรานะครับก็สายรหัสเทวดา Perfect Ten Liners นะครับก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year นะครับผมแล้วก็พวกเราทั้งสามคนเนี่ยเป็นตัวแทนของนักแสดงสายรหัสครับแล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาไปติดเดินแบบกันอยู่ตอนนี้นะครับผม
ติดเดินแบบ
เหลือเหลือ
ติดเดินแบบ
พูดเหมือนแบบ
สามครับ
ในงาน
ติดแอคว่ะ
เหลือสาม
ครับผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นรางวัลนี้ถ้าแบบ ไม่มีทุกคนให้การ support เนี่ยมันจะแบบไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การ support มาตลอดครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นบ้าน จี เอ็ม ที วี พี่ถาพี่เอกพี่เอโกะแล้วก็พี่นิวผู้กำกับนะครับที่สร้างผลงานดีๆแบบนี้ให้พวกเราแล้วก็พวกเราเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณแล้วก็วันนี้รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันนะที่แบบชื่นใจมากๆครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้
ครับ
เก่งมากครับ
รางวัลผมรู้สึกเหมือนเราทุกอย่างเลย
ไม่เราเราจะไป
นิดนึงนิดนึง
เออนิดนึงนิดนึงครับอ่ะ
ช่วยพูดหน่อย
ไปเพื่อน
มาจากเรื่องอะไรคะ
นานนี้ไป
ครับตอนนี้ก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year กันครับ High School Frenemy มิตรภาพข้ามสกูลนะครับครับก็นี่ก็เป็นพวกเราสามคนนะครับเป็นนักแสดงในในเรื่อง High School Frenemy ครับก็
ครับเป็นตัวแทนขอมารับรางวัลแทนครับ
ใช้เป็นตัวแทน ก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณอย่างที่พี่ฟอสบอกเลยก็มีทั้ง จี เอ็ม ที วี นะครับพี่ขาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับแล้วก็ทางบริษัทบาเลมยูนะครับพี่ฝนแล้วก็แล้วก็แฟนคลับนะครับขอบคุณที่แบบให้การ support พวกเราที่ดีมากครับให้การตอบรับที่ดีมากจนทำให้พวกเราวันนี้ก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยมาก
ครับ
เรื่องนี้เรื่องนี้ให้อะไรกับพวกเราบ้าง
เอาใครก่อนดี
อ่าฝั่ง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 แม่ต้องก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้จริงๆก็ พวกเราเหมือน ก็เติบโตมาด้วยกันแบบในในช่วงระยะเวลาถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็จนพอมาถึงจุดนี้ก็แบบมันดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้แล้วพอเรามองย้อนกลับไปมันก็แบบมีมี memory ที่แบบเราคิดถึงอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีความความคิดถึงแล้วก็ อยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเติบโตขึ้น
ใช่ผมว่าเหมือนแบบมันแบบมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นจุดรวมตัวของพวกเราครับแบบบางคนเราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาเจอกันที่เรื่องนี้รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราศิลปินกับแฟนคลับด้วยก็บางคนก็เพิ่งมาแบบ
น้ำตาไหลเหรอ
ค้นพบกับเราจากเรื่องนี้ใช่ครับก็มันเป็นแบบว่าอ่าเป็นฟันเฟืองที่ทำให้เราได้เจอกัน
มันร้องจริงอะเนี่ยมันร้องจริงอะ
เรา
ครับผม
ไป
เอาไปเอา
พรุ่งนี้ตาอ่อนแอ
น่ามา
ครับผมก็ฝั่งฝั่งเราก็เหมือนกันครับผมด้วยจริงๆนักแสดงทุกคนนะครับก็เรื่องเรื่องสายรหัสเทวดาเนี่ยก็ถ่ายทำกันมาหู ค่อนข้ามปีเหมือนกันเนาะก็เกือบเกือบปีครับผมใช่จริงๆก็ก็เหมือนกันครับเราก็ผูกพันมากๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับครับผมที่แบบติดตามพวกเรามาเนาะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่คิวแรกที่เราถ่ายกันเลยแล้วก็จนถึง
ข้ามปีเลย
อี พี สุดท้าย Final อี พี แล้วก็ยังมาตาม support เราเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าได้จากเออซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือมิตรภาพของนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เราได้ร่วมเดินทางกันก็มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะไม่ลืมเลยครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราทุกคนเนี่ยเออรู้สึกว่า เป็นการเหมือนจบการศึกษาแล้วกันแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดท้ายเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีผลงานแยกๆกันต่อๆไปอีกผมก็ยังไงก็ฝากติดตามของนักแสดงของพวกเราทุกคนบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
อ่ะฟังสักนิดสักนิด
ก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของฟรังด้วย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้การต้อนรับที่ดี แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ทีนี้จะเต้น
ครับผมก็
นี่เรียนรู้เรียนรู้
เรื่องนี้ให้ ผมมีงานเพิ่มอีกหนึ่งปีครับ เออไม่งั้นผมอาจจะว่างไปเลยหลังจากจบแฟนผมไปแล้วแต่ว่า สิ่งที่มากกว่านั้นคือทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกับ ฮัทเชยได้เจอฮัทเชย ได้เจอฮัทเชยไปเลยครับ
เออ
เออได้เจอกับแฟนคลับที่น่ารักหลายๆคนเพราะว่าเพราะว่าซีรีส์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆมากขึ้นอย่างเราเคยเล่นหลายๆเรื่องทุกคนเคยเล่นเรื่องของตัวเองต่างๆนานาแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เรารู้จักใครหลายๆคนมากขึ้นครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับแบบโดยรวมทั้งหมดทำให้เราไปยืนจุดนี้ได้ทั้งหมด
ครับ
อันนี้ได้รางวัลแล้วแล้วเงินรางวัลรับตรงไหนครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอาไม่มีเงินรางวัล
อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยัง
ไม่ตอนเป็นนักกีฬามันได้เงินรางวัลใช่ไหมอ๋อไม่มีมีแต่เอาถ้วยโอเค
อาจจะยังนะ ไม่มี
เออ
ไม่มีโอเคครับ
โอเคโอเคค่ะ
ก็ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เปิด